ยินดีต้อนรับสู่ช่องยัวคาช่องของคนรักรถตัวจริง ไม่ว่าคุณจะชอบรถหรูหราบนถนนรถสปอร์ตแรงจัดหรือแม้แต่ยานพาหนะทางทหารทรงพลัง เราพร้อมพาคุณไปรู้จักทุกประเภทของโลกยานยนต์ หากคุณเพิ่งเข้ามาครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดการเดินทางสู่โลกแห่งยนตรกรรมของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับยานพาหนะที่แตกต่างจากที่คุณคุ้นเคย นั่นก็คือรถสายพานลำเลียงพลหุ้มเกราะ Type หกสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก หรือที่หลายคนเรียกสั้นๆว่า เอ พี ซี แม้ว่ามันจะไม่ใช่รถสำหรับขับบนถนนทั่วไป แต่มันคือหนึ่งในรถทหารที่มีบทบาทสำคัญ และพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นยานพาหนะที่ทันสมัย น่าเกรงขามและทรงพลังในเวอร์ชันล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก นี้ Type หกสิบ มีจุดเริ่มต้นจากประเทศจีนในช่วงต้นยุค หกสิบ พัฒนาขึ้นเพื่อใช้ในการลำเลียงกำลังพลข้ามภูมิประเทศที่ขรุขระและเสี่ยงภัย มันได้รับแรงบันดาลใจจากรถหุ้มเกราะของโซเวียตในยุคนั้น และได้รับการปรับแต่งให้เหมาะกับสภาพพื้นที่ของเอเชียตะวันออก ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา Type หกสิบ ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความทนทานและความเรียบง่ายในงานทหาร และยังคงถูกใช้งานในบางประเทศรวมถึงรายงานว่าเคยมีบทบาทในการฝึกซ้อมหรือภารกิจตามแนวชายแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อมาถึงปี สองพันยี่สิบหก รถคันนี้ก็ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ กลายเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ไม่ใช่แค่ปรับเครื่องยนต์หรือรูปลักษณ์ แต่มีการอัปเกรดทุกมิติตั้งแต่ระบบการป้องกันการขับเคลื่อนไปจนถึงเทคโนโลยีที่อยู่ภายใน รูปลักษณ์ภายนอกยังคงความแข็งแกร่งและดุดันไว้เช่นเดิม ทรงเหลี่ยมแบบคลาสสิกที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการชน การยิงและการเคลื่อนผ่านพื้นที่ทุรกันดาร แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นคือแผ่นเกราะแบบคอมโพสิตที่ทั้งเบากว่าแต่แข็งแรงมากขึ้น ช่วยให้รถสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าน่าประทับใจสำหรับรถที่มีน้ำหนักกว่า สิบ ตัน หัวใจของ Type หกสิบ ใหม่ คือตัวเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบแบบใหม่ ที่ให้พลังสูงถึง สี่ร้อย แรงม้า ซึ่งมากกว่ารุ่นเดิมที่ให้เพียง หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า การเพิ่มแรงบิดทำให้รถสามารถออกตัวได้ดีกว่า ลุยทางวิบากได้สบายและตอบสนองเร็วขึ้นในการเคลื่อนที่เชิงยุทธวิธี แถมยังลดการปล่อยมลพิษอีกด้วย ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบใหม่หมดจด จากเดิมที่เป็นแค่พื้นที่แคบและเสียงดัง กลายเป็นห้องโดยสารที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ พร้อมเบาะนั่งแบบใหม่ระบบปรับอากาศและหน้าจอควบคุมแบบสัมผัสที่รวมทั้งระบบนำทางระบบตรวจสอบสภาพรถและการสื่อสารไว้ในจุดเดียวเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยให้กับผู้ปฏิบัติงานอย่างมาก อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นใหม่นี้คือระบบการสะเทือนแบบอิสระ พร้อมโช้คไฮดรอลิกเสริมแรงทำให้การเคลื่อนที่ในพื้นที่ขรุขระทำได้ราบรื่นขึ้น ลดแรงกระแทกและความเหนื่อยล้าของลูกเรือ รวมถึงช่วยยืดระยะเวลาปฏิบัติงานได้มากขึ้น ในด้านอาวุธ Type หกสิบ ยังคงมาพร้อมปืนกลหนักบนหลังคา แต่ในรุ่นใหม่นี้สามารถติดตั้งระบบควบคุมระยะไกลได้ ผู้ใช้งานสามารถเล็งและยิงจากภายในรถ โดยใช้กล้องเซ็นเซอร์และจอยสติ๊ก ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความแม่นยำในการต่อสู้ อีกหนึ่งความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจคือระบบการสื่อสารดิจิทัล ที่สามารถเชื่อมต่อกับโดรนส่งข้อมูลระหว่างภารกิจและทำงานร่วมกับระบบควบคุมกลางในภารกิจทางทหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในสงครามยุคใหม่ ที่ข้อมูลอาจมีค่ามากกว่ากระสุน สำหรับประเทศไทยแม้ว่า Type หกสิบ จะยังไม่ถูกบรรจุในคลังยุทโธปกรณ์อย่างเป็นทางการ แต่รถหุ้มเกราะในลักษณะนี้ก็มีความเหมาะสมกับภารกิจชายแดน การตอบโต้ฉุกเฉิน และการควบคุมสถานการณ์พิเศษในพื้นที่ทุรกันดาร ด้วยขนาดที่กระทัดรัดระบบที่ยืดหยุ่นและราคาที่จับต้องได้ทำให้มันมีศักยภาพไม่น้อยเลยทีเดียว ด้านการบำรุงรักษา Type หกสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้สามารถถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนได้ง่ายขึ้น ลดเวลาในการซ่อมบำรุงและเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนชิ้นส่วนเครื่องยนต์หรือรีเซ็ตระบบดิจิทัล ก็สามารถทำได้เร็วขึ้นและไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือซับซ้อน แม้ว่ามันจะไม่ใช่ยานยนต์ที่คุณจะเห็นวิ่งอยู่บนถนน แต่รถอย่าง Type หกสิบ แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางวิศวกรรมและความสามารถในการปรับตัวของเทคโนโลยีที่เคยสร้างขึ้นเพื่อสงคราม และกำลังถูกนำมาใช้งานในหลายบทบาทที่แตกต่างกันในปัจจุบัน จบแล้วครับสำหรับการรีวิว Type หกสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้และอยากเรียนรู้เรื่องราวของรถยนต์นอกกระแสเพิ่มเติม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องยัวคาของเราด้วยนะครับ เราจะกลับมาอีกครั้งกับยานพาหนะที่น่าสนใจอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจากถนนสนามแข่งหรือแม้แต่สนามรบ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ